คนฉลาดทำไมถึงเลือกที่จะเงียบ คนฉลาดมักเลือกที่จะเงียบด้วยเหตุผลหลายประการ ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนสะท้อนถึงการคิดอย่างลึกซึ้ง รอบคอบ และการควบคุมอารมณ์ที่ดี นี่คือเหตุผลสำคัญที่คนฉลาดมักเลือกที่จะเงียบ 6 ข้อคิดที่คนฉลาดเลือกที่จะเงียบ ข้อที่ 1 เงียบเพื่อฟังมากกว่าพูด คนฉลาดฟังมากกว่าพูด เพราะรู้ว่าความเข้าใจเริ่มจากการรับฟัง คนฉลาดเลือกเงียบเพื่อฟังมากกว่าพูด เพราะเขารู้ว่าการฟังเป็นทักษะที่สำคัญยิ่งกว่าการพูดในหลายสถานการณ์ คนฉลาดรู้ว่าการเข้าใจผู้อื่นต้องเริ่มจากการฟังไม่ใช่การพูดแทรก ถ้าคิดไม่รอบ พูดเร็วแค่ไหนก็พลาดได้ แต่ถ้าเงียบเพื่อฟังและคิดก่อน มักจะพูดได้อย่างมีพลัง สรุปสั้นๆ คนฉลาดไม่พูดทุกอย่างที่รู้ แต่พวกเขาจะพยายามรู้ให้มากก่อนจะพูดทุกอย่าง ข้อที่